อาโย อาออดออด
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองที่ 10 นะครับ เรื่องตัวส่งสัญญาณแสงแบบต่อเนื่องครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมี IC เบอร์ 555 1 ตัวครับ แล้วก็ตัวเก็บประจุแบบเซรามิก ค่า 0.01 ไมโครฟารัด 1 ตัวครับ แล้วก็ ตัวเก็บประจุค่า 10 ไมโคร 50 โวลต์ 1 ตัวครับ ก็จะมีตัวต้านทานค่า 1K โอห์ม 1 ตัวครับ ก็ค่า 50K โอห์ม 1 ตัวครับ ก็ค่า 50 โอห์ม 1 ตัวครับ ก็จะมีหลอด LED Super Bright ครับ 1 ตัว ก็จะมี ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ 50K 1 ตัวครับ แล้วก็ฐาน 9 โวลต์พร้อมขั้วต่อ แล้วก็โปสเตอร์บอร์ดครับ ต่อไปจะเป็นการ ต่อวงจรนะครับ
อาโย อาออดออดอาโย ออดออดอาโย อาออดออดอาโย ออดออด You อาจไม่ understand ว่า I ต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน I อยากจะเป็น someone เลย sing a song a song มาบอกอยู่ มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me อาโย อาออดออดอาโย ออดออดอาโย อาออดออดอาโย ออดออด You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you
ครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองนะครับ ต่อวงจรเสร็จแล้ว ครับสรุปผลการทดลองวงจรที่ 10 นะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่ B1 ให้กับวงจร สังเกตเห็นว่า LED จะติดและกระพริบเป็นจังหวะ เนื่องจาก IC เบอร์ 555 ซึ่งเป็น IC กำเนิดสัญญาณนาฬิกาทำการกำเนิดสัญญาณนาฬิกาส่งมาให้กับ LED ทำให้ LED กระพริบเป็นจังหวะสัญญาณนาฬิกาที่ IC กำเนิดส่งมา และเมื่อทำการหมุนตัวต้านทาน ปรับค่าได้ VR นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจังหวะการกระพริบของ LED จะเปลี่ยนไปด้วยทั้งนี้ เพราะตัวต้านทานปรับค่าได้ VR เป็นตัวต้านทานที่เป็นตัวกำหนดค่าความถี่ให้กับ IC เบอร์ 555 เมื่อความต้านทานของตัวต้านทานปรับค่าได้ จะเปลี่ยนแปลงความถี่สัญญาณนาฬิกาให้กับ IC เบอร์ 555 กำเนิดมาเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้จังหวะการกระพริบของ LED เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่การทดลองต่อไปครับ
Wow.